อ่าแม่ดาครับ
ไม่เป็นไรอยู่ในกลุ่มผู้ใหญ่ได้อยู่ ในกลุ่มผู้ใหญ่ไม่เป็นไรหรอก หลานป้าดาบอกเด็กน้อยสายน้ำนั่งเรือป้าถอนไม่เป็นนะคุณ ป้าปลาถอนไม่เป็นนะคุณครับปอนายเด็กก็ใช่ อืม คนก็ถอนเป็นก็ถอนไวๆและสวยด้วยนะครับ เขาถอนก้าเนี่ยเขาถอนเป็นจังหวะนะครับคนเขาถอนเป็นเป็น ถอนเป็นจังหวะริ้วริ้วริ้วเร็วเร็วเร็วไปคือ คือเล่นมายากลนี่ เนาะ อืมเขาถอนก้าแวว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 ไปปาดคือลักษณะคืออย่างนี้วะ อืมคือเฮ็ดเล่นนี่ แต่เขาถอนได้งามได้สวยนั่นนะครับผม ถอนแววแววจังหน่อยแหละพวกเต็มกำมือแล้วเขาสิเอาตีนเตะก้าเพื่อนนี่ก็ เอาขี้ดินออกนะเตะก้า อืมเขาจะเตะก้าแวบแล้วเขาก็ว่างปั๊บ เตะไปน้ำแล้วเพราะนั้นถ้าดินมันลายกันเลย เนี่ยผมโอ้ย เอาน้ำกินน้ำแน่ครับ น้ำไปละ โอ้ผม
ยกกินเลย ยกอาปาก
เออเออบ่ปากอมดอก
อย่าปากอมเด้อ <laughs> อ่ะ
อืม เออเห็ดกินเป็นนอกบ้านผม
เอาไป
<laughs>
<laughs> นั่นละ
ฮะ ฝนลินมาแล้วนะครับผม ถ้ามันแรงก็คงจะหลบเขาหลบหรือกระลงเลยนะครับผมเตกาได้เนาะคุณหญิงพันเล็กพันบุก เออเตกาโอ้ยคนถอนเป็นเนี่ยเขาถอนย่อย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  คือมันพลอยๆนั่นไงเด้ เขาถอนกาเป็น
อ่ะ วันนี้ทำหน้าที่เป็นตากล้องให้หนูนานะครับเอาไป
คุณประทินคุณตู่สวัสดีครับคุณบัวเงินคุณศิลารัตน์
เดี๋ยวเราไป โอ้ยันตกคันนาเด้เนาะ คันนาคือเป็นตาตกแต่ละวันนี้
คุณสุนินอ้วนพัทยากดให้แล้วคุณ
คันนามันน้อยครับ
หอมอ๋ออ่านไปแล้ว
คันนาน้อยเสียเหลือเกิน
โอ้ยฝนตกแล้วครับผม ผมจะเข้าไปในรถก่อนแล้วครับผม
นั่นฝนตกอีกแล้วครับ หลบหลบครับเพื่อความปลอดภัยครับเราต้องหลบครับ ไปไม่ได้แล้วครับไปไม่ได้แล้วครับ ฝนลงเริ่มลงเม็ดหลายเม็ดเม็ด เดี๋ยวโทรศัพท์จะน็อกนะครับ
เอาแล้วเฝ้าเฝ้าครับเฝ้า โอ้ย
โทรศัพท์กลัวฝนนะครับ
อือหือมันสอดหรอวะ อืม ขออนุญาตนะครับฝนมาแล้วพักขากล้องแต่เพื่อจะเข้าไปในรถ อือสึกน้ำแล้ววันนี้ ตรงไหนนอกวันนี้เนาะ มันตายตากมากแล้ววะ
นี่คือความยากลำบากของการเป็นชีวิตของ ยูทูบเบอร์นะครับ
ยูทูบเบอร์ดีครับ ก็ประตูใส่นายพี่ใช่ไหมโอ้โหกระดอนไปด้วย
<laughs> ไอ้เจ้านี่
ไม่มันนี่ว่าอย่างก็
เจ้านี่ยาเท่านี้ปะ
โอ้ยถ้าได้เช็ดกล้องที่เอายังเสร็จนะบัดนี้ โอ้กล้องไล่เพิ่น มีแต่น้ำฝน ถ่ายเจ็ดสิบเลยเนาะบัดนี้ อ้าวโอ้
โอ้ย
ผมน่ะมาเสร็จอยู่นี่นี่มันอยู่ในกระจกพูนโอ้ย
หิบลงรถหิบลงรถพี่
เป็นไงเอ้าบ่
ฮะ ว่ามันมันมันโมเห็นเลย
บอกโอ้
มันมัวมากเลย
ขออนุญาตลงกันแล้วกันนะครับเนาะโอ้ย มันมองไม่เห็น
มันเบาอยู่นี่มันสิหายใจบ่ออกเลย
เดี๋ยวผมหายใจไม่ออก
บ่เห็นเห็นบ่พี่
น่าสงสารฮ่าฮ่าไว้ขออนุญาตลงกันแล้วกันสามสิบเอ็ดนาทีกับหอมนะครับผมกับยายฮันนี่หน้ากล้องไลน์ อันนี้คือกระจกรถครับผมกระจกนี้มันไม่มีหน้าปัดด้วย <laughs> กระจกข้างนะครับผม ใส่น้ำเปิดแอร์เร็วๆหาย หายใจบ่ออก <laughs> ผมเปิดประตูข้างหนึ่งไว้ <laughs> เอาลงก่อนดีกว่าเนาะ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วอีกหนึ่งไลน์นี่
เอาลงก่อนนะครับลงก่อนนะครับ
โอ้ ขอไลน์มาพวดขึ้นไปแปดสิบสามเลยมัน
มองไม่เห็นอะไรเลย ขออนุญาตลงก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราลองลอง ตามรถดูนะครับ
ฝนตก ขออนุญาตลงก่อน